แกะกล่องพรีวิวกับตัวแท็บเล็ตราคาสุดคุ้มสเปคสุดจัดกับเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 ซึ่งพีซื้อมาในราคา 5,990 บาทครับ ในปี 2024 บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ซื้อมาคือรู้สึกว่ามันคุ้มมากกับสเปคที่ได้มาครับ ส่วนตัวพีเช็คราคาล่าสุดนะ ปัจจุบันให้ก็คือมันมีความจุที่ 256 พีซื้อรุ่น base model นะผมแรม6 จิก ROM 128 สพีอ่ะมันเพียงพอมาก ชิปดี กล้องดี สเปคที่ให้มาคือสุดจริงครับ หน้าจอที่ให้มา 2.5K IPS คือสุดจริง อันนี้ขอยืนยันเลยว่าดีมากเลยครับผมให้มา จริงๆอ่ะราคาตัว 266 ผมจะแตกต่างกันประมาณสักส่วนต่าง 1 ถึง 2,000 นะพี่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาผมอาจจะมีความจุ 256 นะในวันที่ลงคลิปนะครับ พี่จะขอแกะกล่องเลยนะครับนี่ Pad 5 นะครับผมในปี 24 จะเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ใบเสร็จนะครับที่พีซื้อมาจริงๆเนี่ยให้ดูครับผมให้ดูจริงๆเนี่ยนี่ครับคือจ่ายจริง หลายคนอยากให้ดูว่าเฮ้ยจ่ายจริงนะครับ ครับ ในกล่องก็จะ step คล้ายๆกับตัว Xiaomi รุ่นต่างๆเนาะเป็นกล่องสีดู Snapdragon 860 นะครับ ถือว่าสุดยอดมากอันนี้คือพี่เล่นเกมในตัวนี้มาครับ เกม PUBG Mobile ปรับได้เป็นตัว Ultra HDR ROV 60 เฟรมโคตรลื่น ทุกเกมครับบอกเลยว่าสบายหายห่วงมากสำหรับตัวนี้นะหน่วยความจำผมใช้แบบ UFS 3.1 ด้วย แรมใช้แบบ LPDDR4X นะครับผมตัวนี้ GPU ใช้ Adreno 640สำหรับพีก็เพียงพอครับผมสามารถรองรับปากกาตัว Xiaomi Smart Pad ด้วยนะเผื่อหลายคนถามมาว่ารองรับปากกาไหมก็ไปหาซื้อดูครับผม Refresh ของหน้าจอ 120 Hz แล้วก็หน้าจอ LCD ขนาด 11 นิ้ว 2.5K ถือว่าสุดจัดครับผมตัวนี้ครับภายนอกกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยนี่ครับเป็น พีก็ซื้อเป็นสีดำครับสี grey มาครับดำๆเทาๆครับออกมาอันนี้ศูนย์ไทยนะของ Xiaomi เห็นไหมครับก็ยืนยันนะเป็นศูนย์ไทยนะครับผมลำโพง 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับผมสุดยอดมากเลย ขอแกะเลยนะผมตัวนี้ เก็บกล่องก่อนนี่ครับ ก็นี่ครับหน้าจอของตัวนี้ก็เขียนว่าเฮ้ย WQHD Plus 120 Hz นี่ครับ Dolby Vision ก็คือ support ทั้งหน้าจอแล้วก็ระบบเสียงที่เป็น Quad Stereo ก็คือตัวที่เป็นแบบลำโพง 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos ครับนี่ครับ Qualcomm Snapdragon 860สำหรับ CPU ครับบอกเลยว่า CPU สุดจัดครับแบต 8,720 มิลลิแอมป์ครับผม Fast Charge 22.5 วัตต์ In Box Charge ก็คือในกล่องมีตัวหัวชาร์จมากับกล่อง ถือว่าสุดยอดครับ Mi Pad 6 ไม่มีหัวชาร์จนะ แต่ตัวนี้มีให้ครับไม่รู้ว่าในกล่องมีจริงไหมนี่ครับ ให้ดูเลย อุปกรณ์ผมในกล่องนะ ครับ ครับมีสายชาร์จนี่เรียบร้อยสายชาร์จ Type A to Type C ครับแล้วก็ตัวหัวชาร์จนี่ครับหัวชาร์จตัวนี้ให้มาเลย 22.5 วัตต์แล้วก็ชาร์จเต็มได้แต่ของตัว Xiaomi ผมมันรองรับง่ายมันเป็น Third Party ยี่ห้ออื่นก็สามารถ support ได้ซึ่งพีก็ทำการแบบเอาไปใช้งานแต่ยี่ห้ออื่นนะหัวชาร์จสายชาร์จเนี่ยก็รองรับหมดครับซึ่งผมชอบ Xiaomi ตรงนี้แหละมันสามารถใช้กับหัวชาร์จ Third Party ได้อย่างง่ายดายครับผมสำหรับฟิล์มหน้าจอครับผมตัวนี้ไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอมานะครับผมพีก็ไปสั่งซื้อฟิล์มหน้าจอของ iBuyU มากับราคา 300นะซึ่งรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะเพราะว่าในกล่องมันแถมตัวฟิล์มมา2อันแล้วมีกรอบช่วยในการติดตั้งครับซึ่งพีรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันเป็นฟิล์มกระจกแล้วมันกันรอยนิ้วมือมันเป็นแบบ 9H นะครับผมหลายคนถามมาเยอะมากว่าพีใช้ฟิล์มอะไรหลังจากที่พีแกะกล่องมาครับก็รู้สึกว่าสีดำเป็นสีที่สวยจริงครับ สวยจริงนะเวลาโดนแสงครับจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีที่ดูเท่นะครับผมแล้วก็ดูแพงด้วยนะตัวนี้ครับวัสดุผมที่ให้มารู้สึกว่าสัมผัสของ feeling ในการจับถือว่าดีมากครับมีความแข็งแรงนะรู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงดีครับผมตัวนี้นี่ครับอันนี้ผมบริเวณด้านข้างผมก็จะมีต่างๆให้เราครบหมดเลยครับมีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงและลำโพง4ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับผมสกรีนอยู่นะนี่ครับสกรีนว่า Dolby Atmos ครับผมบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับนี่ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ 11 นิ้วผม 2.5K ให้มาคือสะใจจริงครับพี่ชอบนะมันเป็นตัวแท็บเล็ตที่กำลังพอดีมือมากไม่ใหญ่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปครับซึ่งมันเหมาะมือพีมากครับดีไซน์ก็ถือว่าสวยครับให้ดูใกล้ๆครับ ครับเผื่อใครหาสีดำครับตัวนี้ พีก็ซื้อมา 5,990 บาทนะผมให้ดูใบเสร็จแล้วนะครับซึ่งพีอยากแนะนำโปรโมชั่นในการสั่งซื้อทุกครั้งเลยพีจะแนบลิงก์แล้วก็แนะนำโปรโมชั่นล่าสุดครับแต่ตอนนี้อ่ะมันอาจจะมีตัวที่เป็นแบบ256เพราะว่า128อาจจะหมดอันนี้พีก็ไม่แน่ใจครับพีจะแนบลิงก์นะผมล่าสุดใต้คลิปวิดีโอให้เนาะเผื่อหลายคนสนใจครับ นี่ ปึ๊บ จีครับผมสวยครับผมสวยสวย body สวยงามมากขอชื่นชมเลยว่าสีดำเป็นสีที่พี่รู้สึกว่ามันสวยอ่ะเดี๋ยวพี่ผมจะขอเปิดเครื่องเลยนะครับกดที่ปุ่ม power ผมค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้นคำว่ามี่นะครับผมแล้วก็ปล่อยนี่ครับง่ายๆผมในการเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับแล้วก็เปิดเครื่องผมง่ายๆผมในการเปิดเครื่องก็เสร็จแล้วครับผม นี่ครับเดี๋ยวพี่ขอไปอัปเดตเป็น MIUI เวอร์ชัน14 ก่อนนะครับผมคือ Android 13 นะครับ
หลังจากพีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะผมในการอัปเดตของเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 กับตัว MIUI เวอร์ชัน14ครับผมแล้วก็ตัว Android 13 ผมในการอัปเดตในปี 2 4ผมพี่จะขอพูดถึงว่าเฮ้ยสเปคที่ให้มาเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคุ้มมากกับงบ 6,000 ที่ได้มาครับ หน้าจอ LCD 11 นิ้ว ความละเอียดคือ 2.5K refresh ผมปรับได้เป็น 60 120 เฟรมได้หรือว่า 20 เฮิร์ตซ์ได้ผม ก็ถือว่าสุดจริงครับ นี่ให้ดูครับผมในการปรับของ refresh ของหน้าจอครับผมปรับได้คือนี่ครับ 60 เฮิร์ตซ์แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์ครับ ก็ถือว่าสุดจริงผมตัวนี้นี่ครับผม CPU ผม Snapdragon ตัวนี้ 860 นะครับผม GPU Adreno 640 ผม ความจุที่ใช้คือ 128 UFS 3.1 ครับ อ่านเขียนข้อมูลบอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้ คือสุดมากครับในการอ่านเขียนข้อมูลครับ กล้องหลังครับผมตัวนี้คือ 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้าคือ 8 ล้านพิกเซลครับสเปียเพียงพอมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่า work จริงครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชัน5 แล้วก็ Wi-Fi 3C Wi-Fi 5 ผมสามารถเชื่อมต่อผมตัวนี้ลำโพง 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos แบต 8,720 มิลลิแอม fast charge ตัวนี้อยู่ที่ 33 วัตต์ แต่หัวชาร์จแถมมาในกล่องก็คือ 22.5 วัตต์สำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอครับที่ให้มาบอกเลยว่าสุดจริงครับตัวนี้นะครับผม ข้อผมตัวนี้น้ำหนักสำหรับพีนะ ประมาณ 5 ขีดครับ 511 กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักเพียงพอในการใช้งานมากครับผมบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่แบบใช้งานได้ดีจริงครับผมสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยเรื่องดีไซน์และเรื่องหน้าจอสีสันจะเป็นไงบ้างผมในเรื่องดีไซน์เนาะดีไซน์พี่ให้ดูอีกครั้งครับผมตัวนี้นี่ครับ คือมีความสวยงามครับ เป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่ามันไม่เมื่อยมือครับ มันจับแล้วมันรู้สึกว่าถึงความพรีเมียมของตัวเครื่อง แล้วเฟรมเครื่องทำมาจากวัสดุซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงและพรีเมียมจริงครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่า confirm เลยครับ ดีไซน์เป็นแบบเหลี่ยมนะครับนี่ครับ ส่วนฝาหลังบอกเลยว่ามันสวยจริงครับ เป็นรอยนิ้วมือยากอยู่นะฝาหลังนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงกับการดีไซน์ของตัวนี้ครับนี่ครับโดนไฟก็จะมีแบบนี้โดนไฟนี่ อันนี้โดนไฟเนาะซึ่งสัพพีรู้สึกว่ามันมีความสวยงามและก็ลงตัวจริงๆครับ แต่ก็ระวังเนาะเวลาโดนขอบโต๊ะครับ มันอาจจะมีรอยที่ง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นแบบวัสดุที่มันแบบมีความแบบว่าพรีเมียมอ่ะเวลาโดนขอบอย่างเงี้ยมันเป็นแบบโลหะครับดังนั้นก็ระวังแล้วกันเนาะไปหาเคสใส่แล้วกันนะครับ ผมตัวนี้เนาะนี่ครับซึ่งเอาตรงนะสวยครับ ในการจัด layout ของลำโพงก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยครับผมจัด layout ได้อย่างลงตัวมากครับ สวยครับ สวยจริง ใช้งานลายตั้งแบบแนวตั้งแนวนอนอ่ะได้อย่างสบายหายห่วงครับนี่ครับ เราตั้งได้นี่ครับ ซึ่งสปีเนี่ยถือว่าโอเคมากผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอ refresh rate ตัวนี้ผม 120 Hz จะเป็นไงบ้างในการ touch นะครับ touch ให้ดูเลยครับ นี่ปุ๊บครับ ก็สำหรับพีนะ ถือว่าเพียงพอมากผมในการ touch กับหน้าจอ refresh ครับ ความชัด 2.5K ผม refresh 120 Hz นี่ ปัดไปปัดมาเล่นเกมบอกเลยว่า touch ดีมากครับ เป็นแท็บเล็ตที่ touch โคตรดีอ่ะ บอกเลยว่าดีมากครับ เช่นเล่น Facebook ใช่ไหมครับ แล้วก็ปัดไปปัดมาครับผมดูครับในการปัดนี่ครับ คือมันปัดง่ายครับ แล้วมันมีความ smooth ในการเล่น TikTok ไทย TikTok ไทย Facebook ไทย YouTube ดู Netflix ก็อย่างสบายครับ Netflix เป็น L1 คือโหดมาก Netflix ติดตั้งมากับตัวเครื่องนะครับ เป็น L1 ในการดูคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างเต็มรูปแบบแน่นอนผมสับหน้าจอตรงนี้ในการดูคอนเทนต์นะบอกเลยว่ามันคุ้มมากครับในการใช้งานครับต่อไปพี่จะขอทดสอบให้ลำโพงเป็นไงบ้างสำหรับลำโพงตัวนี้ 4 ตัวครับ ขอทดสอบในการเปิดเสียงเพลงเลยนะครับผม ครับซึ่งเพลงนี้พี่เปิดแล้วแหละ นี่ครับ ในการเปิดผมตัวนี้มันมีตัว Equalizer ให้เราปรับเป็น Dolby Atmos ครับ ซึ่งมันตอบโจทย์มากในการปรับครับ เช่นพีผมเลื่อนลงมาครับ มันจะมีฟังก์ชันของ Dolby Atmos ครับ ซึ่งเวลาเข้า YouTube ผมมันจะเป็นฟังก์ชันที่เปิดให้ auto เลย ซึ่งดีมากครับ ขอชื่นชมเลยครับ มีครับผมกราฟิก ตัวปรับแต่งกราฟิกครับ มี Equalizer ให้เราปรับแต่งด้วย ก็ถือว่าตัวนี้โอเคมากครับ มีร็อก มีแจ๊ส มีป๊อปต่างๆ แล้วจะปรับนะผมบอกเลยว่าตัวนี้สุดจริง แล้วก็ support ในการใช้งานกับตัวระบบเสียงของ Mi ในการใช้งานหูฟังก็ถือว่า support ครับ สุดจริงนะตัวนี้
มาฟังเสียงเลยนะครับ ในการปรับผมพีก็ปรับตัวนี้ครับ เปิด Dolby Atmos ในฟังก์ชันของ YouTube ซึ่งมัน support นะครับผมในการรองรับเนาะพี่ขอเปิดเพลงเลยนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
สำหรับพีเนี่ยพีก็ยกให้เป็นแท็บเล็ตราคา rate 6,000 ที่เสียงโคตรดี แบบไม่อวยเลยเพราะว่าซื้อมาใช้งานเองครับ คือไม่อวยเลยคือเสียงมันดีมากลำโพง 4 ตัวขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ
To the system, I don't wanna be
คือเอาตรงนะลำโพงนี้ใครชอบประสบการณ์ในการดูหนังฟังเพลงลำโพงเสียงคมๆเสียงเบสเสียงกลางพอดี ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ confirm จากพีเลยครับ ใครว่าพีอวยและลำโพงก็ตาม ถ้าคุณไปสัมผัสลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าเสียงมันโคตรดี คือไม่อวยครับผมดีจริงในการใช้งานครับตัวนี้ work ครับเพราะลำโพงแบบนี้อ่ะพี่บอกเลยว่าหายห่วงครับ ผมสับต่อไปพี่ทดสอบในการเฮ้ยถ่ายรูปเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้กล้องหลังนะผมตัวนี้ 13 ล้านพิกเซลผมบอกเลยว่ามันจับโฟกัสแล้วถ่ายวิดีโอได้สูงสุดคือ 4K 30 เฟรมอ่ะดีมากครับ แล้ว skin tone ของตัวกล้องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ บอกเลยว่ากล้องหลังพีชอบครับ คือถ่ายแล้วรู้สึกว่ามันเกินคุ้มเกินราคาแน่นอนผมกับงบตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับ คุ้มจริง skin tone ดีมาก ขอชื่นชมในเรื่องกล้องเลยอ่ะ กล้องดีจริงครับ อันนี้ผมกล้อง นี่ครับ อันนี้พีถ่ายผมตัวกล้องหลังที่เป็นเลนส์ normal ผมตัวนี้เนาะนี่พีถ่ายมาเห็นไหมครับผมว่า skin tone ในการถ่ายครับ AI ทำงานสับเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 ถือว่าดี อันนี้ confirm เลยว่าดีมาก skin tone พีชอบแท็บเล็ตของ Xiaomi มากครับ เป็นแท็บเล็ตที่ถ่ายรูปสวยครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากครับ คือถ่ายด้วยกล้องดั้งเดิม คือไม่ได้ปรับแต่ง คือพีเปิดครับผมแบบปกติเลยนี่ พีก็เข้ากล้องผมปกติปุ๊บแบบนี้เลยนะครับ ก็รูปภาพในการถ่ายผมเปิด AI ได้นี่ครับ เราจะเปิด AI ก็ได้ ซึ่งพีชอบจริงครับ ซึ่งมันถ่ายแล้วมันดูง่ายครับผม นี่ครับ ซึ่งอันนี้กล้องหน้า ดูกล้องหน้า 8 ล้านครับ สวยจริง สวยไม่อวยเลย คือกล้องสวยมาก โอ้โหชอบ ดูขนาดดูผ่านจอครับผม คือจอแสดงผลออกมาได้อย่างสวยงามมากขอชื่นชมเลยครับ สุดยอดครับบอกเลย สุดยอดมาก นี่ครับ อันนี้ผมวิดีโอผมให้ดู
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหลังของเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 กับการบันทึกก็คือ 4K 30 เฟรมครับที่ใช้ไมค์ built-in ตัวเครื่องผมไม่ใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยการถ่ายผมมาดูว่าเสียงในการบันทึกเสียงผมเป็นไงบ้างเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ผมอันนี้คือการโฟกัสผมให้ดูว่าเฮ้ยโฟกัสมือเราจะเป็นไงบ้างกับกล้องตัวนี้นะครับ 4K 30 เฟรมนะครับปึ๊บ ครับถือว่าการโฟกัสแบบพี่ทดสอบว่าแหละถือว่าโอเคมากครับรู้ว่าถ้าเราเดินแล้วผมในการถ่ายจะเป็นไงบ้างผมเผื่อหลายคนจะอยากไปถ่ายงานทั่วไปเนาะครับ ผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่กล้องดีมากเลยนะ นะครับ คืออันนี้พี่ถ่ายให้ดูนะครับผมนี่ถ่ายให้ดูครับ โฟกัสอีกทีครับโฟกัส นี่โฟกัสครับ อันนี้ครับผมเสียงรบกวนคือเยอะมากครับผมอยู่ใกล้ถนนครับอันนี้เสียงรถจะเป็นไงบ้างก็ตามนี้เลยครับผม ถือว่ารวดเร็วผม
เอาตรงนะ ดูดเสียงไมค์อะครับผมสับตัวนี้ถ่ายวิดีโอกล้องหน้า 1080p 30 เฟรมบอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับมาดูว่ากล้องหลังเป็นไงบ้างเนาะ
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้าผม
อันนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนี่ครับกล้องหลัง
ในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหลังของเจ้าตัว
ดีมาก
Xiaomi Pad 5 กับการบันทึกก็คือ 4K 30 เฟรมที่ใช้ไมค์ built-in ตัวเครื่องผมไม่ใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยการถ่ายผมมาดูว่าเสียงในการบันทึกเสียงผมเป็นไงบ้างเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ผมอันนี้คือการโฟกัสผมให้ดูว่าเฮ้ยโฟกัส
เห็นไหมครับว่าโฟกัสคือเร็วจริง
มือเราจะเป็นไงบ้างกับกล้อง ครับ 4K 30
โคตรดีอ่ะ
ปึ๊บ
คือถ่าย 4K 30 เฟรมได้อ่ะ
ถือว่าการโฟกัสแบบพี่ทดสอบว่าแหละถือว่าโอเคมากครับรู้ว่าถ้าเราเดินแล้วผมในการถ่ายจะเป็นไงบ้างผมเผื่อหลายคนจะอยากไปถ่ายงานทั่วไปเนาะครับ ผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่กล้องดีมากเลยนะ ครับ คือแบบนี้พี่ถ่ายให้ดูครับผมนี่ถ่ายให้ดูครับ โฟกัสอีกทีครับโฟกัส กล้องโคตรดีครับบอกเลยว่ากล้องดีมากกล้องหน้ากล้องหลังครับมันเพียงพอในการใช้งานสำหรับพีมากครับซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่คุณภาพบอกเลยว่าเสียงดีกล้องดีหน้าจอดีเล่นเกมดีชิปดีมากครับต่อไปผมพี่จะขอพูดในเรื่องเล่นเกมครับเล่นเกมเป็นไงบ้างครับ ROV บอกเลยว่า confirm เลยปรับ60 เฟรมปรับสูงสุดได้ของเกมตัวนี้โคตรลื่นลื่นดีมาก confirm เลยว่าลื่นดีมากครับและแบตจัดการความร้อนหรือว่าแบตเตอรี่ได้อย่างลงตัวมากครับในการใช้งานครับ PUBG Mobile เปิดเป็น Ultra HDR ครับซึ่งพีเล่นแล้วแหละบอกเลยว่าสุดจริงครับสำหรับตัว Genshin Impact ครับปรับสูงสุดโคตรลื่นลื่นมากเรียกว่าแต่พี่นะว่าให้เกมนี้อ่ะพี่ให้แบบแค่ต่ำๆกลางๆก็เพียงพอในการใช้งานไม่ต้องปรับสูงว่าผมเกมนี้ปรับแค่กลางๆแล้วเปิด60 เฟรมบอกเลยว่ากับตัวแท็บเล็ตตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับในส่วน Free Fire Max ครับตัวนี้บอกเลยว่าสบายครับเปิดสุดๆไปเลยไม่ต้องไปกักครับคือเกมนี้มันไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นครับแต่ CPU ตัวนี้อ่ะมันเล่นได้อย่างดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเล่นเกมครับหายห่วงแน่นอนซึ่งคนถามมาเยอะว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างมันเป็น CPU Snapdragon 860 Series 800 ครับคือเล่นเกมดีแน่นอน confirm จากพีเองครับตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยในการใช้งานเรื่องหน้าจอดู HDR ได้ไหมครับเปิดให้ดูเลยครับเปิด นี่หลายคนผมจะให้เปิดหน้าจอว่าหน้าจอคือมันเปิด HDR ได้คือสวยจริงครับ นี่ครับเปิดดูให้ดูเลยครับผมดูครับอันนี้พี่จะขอเปิด HDR ผมตัวนี้ให้เต็มเลยปึ๊บ นี่ครับปึ๊บเปิดได้คือนี่ครับคือ 4K 60 เฟรมแบบ HDR ได้ โหดมาก บอกเลยว่าโหดมากครับแล้วสีของ skin tone ของหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับดูนี่ครับ คือมันสวยงามมากครับเป็นหน้าจอที่แสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ work มากเลยครับ อันนี้พีติดฟิล์มนะผมเป็นฟิล์มกระจกพีติดของ iBuyView ที่พีติดนั่นแหละนี่ครับตัวนี้พีติดครับเผื่อใครแบบสนใจก็ไปลองไปกดสั่งซื้อครับพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้นะครับผม นี่ สวยครับสวยบอกเลยว่าสวยจริง โห หน้าจอสวยงามมาก โคตรสวยครับบอกเลยว่ามันครบมันจบแน่นอนในการใช้งานครับมาดูว่าเฮ้ยฟังก์ชันในการตั้งค่ามีอะไรบ้างเนาะพี่ให้ดูครับผม นี่ครับไปที่ตั้งค่าผมก็จะมีครับอัปเดตระบบ Wi-Fi Bluetooth หน้าจอล็อกแสดงผลนี่ครับมีหมวดมืดนี่ครับหมวดสว่างนี่ครับตรงนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับมีแค่ตัวสแกนใบหน้านะครับผมในการปลดล็อกเนาะแสดงผลนะครับปรับ frame rate ได้ผมเสียงปรับตัว Equalizer ได้ผมในการใช้งานนี่ครับ ก็คือภาพพื้นหลังแล้วก็ปากกาก็มีผมก็คือรองรับปากกาตัว Xiaomi นะผมแพด นี่ ก็คือรองรับครับรหัสผ่านนี่ครับปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับผมในการปลดล็อกแบตเตอรี่ก็แสดงผลเปอร์เซ็นต์ได้ผมแล้วก็แบตเตอรี่คือว่าอึดนะสำหรับพีอ่ะ 8,720 มิลลิแอมป์ครับตัวนี้หัวชาร์จ 22.5 วัตต์แถมมากับกล่องให้นะครับแต่ตัวเครื่องตัวนี้รองรับ 33 วัตต์นะครับ นี่ ถือว่าฟังก์ชันต่างๆมีให้เราครบครับผมแอปพลิเคชันสามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอป ของใน Play Store ครับซึ่ง Xiaomi เอกลักษณ์ตรงนี้แหละคือการโคลนแอปครับคือสามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปครับดู สบายหายห่วงครับแล้วก็ผมพีชอบอีกคือการแบ่งหน้าจอครับซึ่งพีดู YouTube ผมพีก็แบ่งหน้าจอครับผมในการใช้งานนี่ครับแบ่งปึ๊บ ปึ๊บแล้วพีก็ทำการเปิดใช้งานตัวแอปครับผมนี่ปึ๊บแบ่งหน้าจอฟังก์ชันมันจะรองรับบางแอปพลิเคชันเนาะเช่นแบบครับแอปไหนรองรับมันจะขึ้นในการรองรับผมถ้าแอปไหนไม่รองรับมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเช่นพีจะดูรูปภาพเนี่ย คือมันรองรับครับผมในการ support ปึ๊บแล้วก็แบ่งได้ครับผมแนวตั้งแนวนอนแต่ส่วนมากแท็บเล็ตของ Xiaomi จะเน้นเป็นแนวนอนมากกว่านะครับนี่ปึ๊บ ซึ่งเอาตรงๆนะพีชอบประสบการณ์ในการใช้งานครับสำหรับการแบ่งเป็นแนวตั้งนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับซึ่งบางทีมันก็อาจจะเล็กไปเนาะนะครับแบ่งครึ่งแต่พีชอบการแบ่งเป็นแนวนอนมากกว่านะผมตัวนี้ในการใช้งานครับหน้าต่างลอยครับแล้วก็สำหรับผมเลือกแอปพลิเคชันในการใช้งานหน้าต่างลอยเช่นพีจะใช้ตัว Word ครับซึ่ง Microsoft Word ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคครับซึ่งพีใช้งานมาแล้วแต่พีก็ทำการล้างเครื่องใหม่ครับผมมารีวิวนี่ครับมาแล้วพรีวิวให้ดูนะครับ นี่ ก็ใช้งานได้ง่ายครับหน้าต่างลอยต่างๆพวก multi window ต่างๆถือว่าประสิทธิภาพในการใช้งานก็เพียงพอครับผมกับตัวนี้เนาะครับแล้วก็สามารถผมเปิดแอปพลิเคชันขยายย่อผมซึ่งเอาตรงนะมันเป็นอะไรที่สำหรับพี่อะเพียงพอมากครับนี่ครับเราขยายให้มันเต็มก็ได้ปึ๊บเราจะย่อก็ได้ผมซึ่งมันโอเคมากสำหรับพีในการใช้งานนะครับตัวนี้บอกเลยว่า work มากผมสำหรับแบตเตอรี่ก็ทั้งวันก็สบายๆหายห่วงแน่นอนครับง่ายๆผมตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่พีชอบผมในปี 24 เพราะว่าข้อดีที่พีเจอในข้อนี้ก็คือพีจะบอกเลยว่าข้อดีสำหรับงบที่เราจ่ายไป 6,000 มันโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับหน้าจอมีความคมชัดแถมรองรับเป็นตัว Dolby Vision ครับผมตัวนี้หน้าจอทัชโคตรดีเลย 120 Hz ครับบอกเลยว่า work มากลำโพง 4 ตัวครับเสียงดังฟังชัดเสียงเบสคือดีแน่นอนครับปากกาผมรองรับตัว Xiaomi Smart Pad ใช้วาดและเขียนได้ด้วยผมบอกเลยว่าตัวนี้ work มากสำหรับตัวพี่งานประกอบครับดูมีความพรีเมียมแล้วเก็บวัสดุที่ให้มาถือว่าสวยจริงครับแบตเตอรี่ผมตัวนี้ใช้ได้อย่างยาวนานทั้งวันได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอนครับสเปคแรงเล่นเกมในปีนี้ก็ยังโอเคมากสำหรับพี่ครับในการใช้งานแถมผมตัวนี้ สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือแต่ก่อนมันเปิดตัวคือ Android 11 12 เนาะตอนนี้อัปเดตคือ Android 13 MIUI 14 ครับ ถือว่าเสถียรในการใช้งานแน่นอนนะผมตัวนี้นะ พี่ใช้ผมพี่ชอบอีกคือ ROM ครับ ROM เป็น 128 แต่เป็น UFS 3.1 อ่านเขียนข้อมูลคือเร็วจริงครับ พี่ตัดต่อในแอป Lumion Fusion ผมบอกเลยว่า work มากสำหรับตัวนี้ เป็นตัวที่ราคาคุ้ม และสเปคที่ให้มาคือคุ้มจริงผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ผมด้านล่างคลิป จะแนะนำคือเจ้าตัว Pad 6 Pad SE Pad 5 ผม Pad 5 นี่อาจจะเหลือราคาที่มัน up จากราคา 128 ไปอาจจะ 1,000 2,000 พี่ว่าก็ยังคุ้ม 256 คุ้มนะ เอาตรงราคาส่วนต่างกันหลักพัน ซึ่งเราไปซื้อตัว SD card มาใส่มันก็ใส่ไม่ได้ครับผมดังนั้นบอกเลยว่าตัวนี้คือครบแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ